นายทุนท่านไหนที่สนใจสร้างคอนโดทำบ้านจัดสรรหรือจะทำอพาร์ตเมนต์วันนี้โมเมมีที่ดินพื้นที่สีส้มมานำเสนอค่ะอยู่ด้านนี้เลย ขนาดของที่ดินอยู่ที่ สิบสี่ ไร่กว่าๆนะคะขายตารางวาละ สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาทตกไร่ละ สิบสาม ล้านบาทรวมค่าภาษีค่าโอนให้เป็นโฉนดพร้อมโอนด้วยค่ะก็ที่ดินจะล้อม รั้วแบบนี้ค่ะก็คือโมเมจะให้ทุกท่านชมได้แค่ตรงด้านนี้ อย่างเดียวนะคะเพราะที่ดินจะอยู่ทางด้านนี้ที่กล้อง โฟกัสไปนะคะ ที่ดินแปลงนี้จะล้อมด้วย วงแหวนทั้งหมดเลยก็สามารถที่จะออกไปทางถนนเส้นกาญจนาได้หรือจะไปถนน พหลโยธินได้แต่ถ้าจะไปทางถนนพหลโยธินถนนเข้ามาถึงแปลงที่ดินจะแคบนะคะกว้างประมาณ สี่ถึงห้า เมตรเท่านั้นถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะที่ซื้อที่ดินแปลงนี้แนะนำนะคะ ให้ใช้ถนนเส้นนี้ค่ะก็คือจะเข้ามาทางถนนกาญจนาภิเษกแต่ถนนตรงนี้จะเป็นถนนอของกรมธนารักษ์ค่ะก็จะเป็นถนนที่ใช้ร่วมกับปทุมโมเดลถ้าลูกค้าที่จะซื้อที่ดินแปลงนี้จะต้องทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับ ปทุมโมเดลนะคะก็คือถ้าลูกค้าสนใจซื้อนี่เดี๋ยวทางเจ้าของจะพา เข้าไปคุยกับกรมธนารักษ์เพื่อพัฒนา ถนนร่วมกันนะคะถนนตรงนี้กว้าง หก เมตรรวมไหลทางด้วยก็เป็น แปด เมตรค่ะก็ที่ดินสวยมากๆเลยนะคะสวยแล้วก็ อยู่ใกล้กับมอธรรมศาสตร์ ด้วยนะคะก็คือมอธรรมศาสตร์อยู่ทางด้านนี้ นะคะถ้าเข้ามาจากถนนกาญจนาก็จะทางด้านนี้ค่ะ อันนี้ก็คือปทุมโมเดลค่ะเพราะที่ดินอยู่หลังปทุมโมเดลทางด้านนี้เลย ที่ดินสวยเหมาะเลยที่จะทำธุรกิจ เหมาะกับท่านที่ เป็นทุนนะคะก็คือเหมาะจริงๆเลยค่ะที่ดินตรงนี้พร้อมเลย ไม่ว่าจะเป็น ถนนหนทางการคมนาคมก็ดีค่ะตรงนี้เลยนะคะ ถ้าสนใจเข้ามาชมหรือทักมาสอบถามรายละเอียดกับโมเมได้ตลอดเวลาเลยค่ะที่ดินสวยมากๆเป็นพื้นที่สีส้มสามารถทำ สร้างตึกสูงๆได้นะคะเพราะบริเวณโดยรอบก็จะเป็น อาคารพาณิชย์นะคะเป็นคอนโดเลยแบบนี้เลยเนี่ยค่ะเดี๋ยวให้กล้องแผ่นไปอันนี้ก็คือคอนโดค่ะคือสร้างตึกสูงๆได้สบายเลยก็คือว่าถนนตรงนี้ถ้าเข้ามาจากถนนกาญจนานะคะก็จะห่าง จากตรงนู้นประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ เมตร ถือว่าใกล้ใกล้มากๆ ตรงนู้นก็จะเป็น ถนนวงแหวนนะคะนู่น ที่จะไป ปทุมธานี และทางนู้นก็จะไปคลองหลวง ไม่รู้ว่ากล้อง ให้เห็นสะพานทางด้านนู้นได้หรือเปล่านะคะ อันนั้นไม่ไม่รู้เหมือนกัน ทางนู้นก็จะเป็นเป็นปทุมโมเดลค่ะ ที่ดินของเราก็จะอยู่ด้านใน รั้วเข้าไปค่ะ ถ้าสนใจเข้ามาชมที่ดินนัด นัดค่ะนัดนัดมาคุยหรือนัดมาชมที่ดินได้ เดี๋ยวโมเมจะพาทุกท่าน ที่เป็นทุนเข้ามาชมค่ะสำหรับวันนี้โมเมไปก่อน แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ